พวกเรากบ
หลาม
วันนี้มาอยู่ในเกม Angle Fight 3D นะทุกคน เย
เย้้
ซึ่งเกมนี้ทุกคนครับเป็นเกมมือถือนะฮะ แน่นอนว่าเกมมือถือนี่คือมีชื่อเสียงด้านโฆษณาใช่ไหมเปิดมาถึงนี่คือแบบว่าให้ดูโฆษณาเลยทุกคนครับ จะได้นี่ครับผมเป็นดาบ lightsaber นะครับผม ก่อนอื่นทุกคนขออธิบายเกมนี้ก่อนนะครับผม เกมนี้ก็คือจะเป็นเกมที่จะให้เรานั้นนะครับจัดท่าทางการต่อสู้ของเจ้าตัวนี้นะ เพื่อรับมือกับเจ้าตัวสีแดงที่จะมาสู้กับเรานะทุกคน เราลองเข้ามาดูกันนะฮะนี่จะประมาณนี้เลยทุกคนครับ จัดท่าทางนี่ เราจะทำการทำมือแบบนี้ จะทำการยกมือแบบนี้ จะทำการขาแบบนี้ก็ได้นะ
โอ้โฮ
<laughs> นี่
โอ้โฮ
ดูซึ่งฝั่งนู้นทุกคนครับเขายืนแบบตรงๆใช่ไหมเราจะลองแบบว่าถือมีดแบบนี้ดู นี่รอจิ้มเลยเอาขาลงนิดนึงสไลด์แบบนี้เลยไหม
เจ้ากบจะมาฉีกขาดีกว่านะเว้ย
เออฉีกขาดีกว่านะเออนี่แล้วก็ดาบนี้ทุกคนครับเอาไว้แทงหัวนะนี่ประมาณนี้โอ้ย
โอ้โฮ โอ้โฮ
สุดยอดการต่อสู้เราลองไปสู้เลยทุกคนครับมาดูซิว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเล่ม ดู ท่าต่อสู้สุดเท่
<laughs>
เออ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 โอ้โหมีความสุขอันนี้คือถ้าดูโฆษณาได้300นะถ้าไม่ดูได้แค่100เชื่อไหมถ้าเรากด100ก็ได้ดูอยู่ดีทุกคนครับ
เออ
อ่ะดูนะกด100ปึ๊บ โอเคได้ดาบมันนี้มา กดไปนะฮะ
เออ เออ
ว้าวมีให้เราสปินด้วยว่ะทุกคนครับกดสปินไปเลย ดูซิจะได้อะไร ได้มาเป็นตัวนี้เฮ้ยเหมือนฮาร์ลีย์ควินเลยทุกคน
เฮ้ย ฉันว่าใช่เลยล่ะเจ้ากบ
เออผมสองสีแบบนี้ทุกคนครับกดรับมาเลยดีกว่านะฮะ โอเคเรียบร้อยจะ spin ได้อีกประมาณ8ชั่วโมงนะครับโอเคเราไปเล่นกันต่อเลยดีกว่านะตรงนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนลองกดดูซิเป็นการเลือกอาวุธหรือเปล่าอ๋อใช่ด้วยทุกคนครับแล้วก็มี skin ให้เราเลือกทุกคนครับเอาลองใช้ skin ฮาร์ลีย์ควินก่อนแล้วกันนะเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะนี่คือท่าต่อสู้ของศัตรูเป็นท่าอะไรวะเนี่ย
ถ้ากำลังหกล้มหรือเปล่า
เฮ้ยมาทุกคนครับเรามาเลือกอาวุธให้ฮาร์ลีย์ควินเราแล้วก็จัดท่าทางกันเลยดีกว่าเราจะทำแบบว่าฟาดเลยไหม
เฮ้ยเอาเลยเจ้ากบ
เฮ้ยแต่แป๊บนึงนะคือด้านบนเขามีดาบเยอะเว้ยฉันว่าไปโจมตีด้านล่างดีกว่าไหมเราจะทำแบบนี้ทุกคนครับให้ฮาร์ลีย์ควินนี่คือ <laughs> สไลด์แบบนี้เลย <laughs> แล้วมันมีดาบด้านบนด้วยเราต้องก้มหัวด้วยโอเคก้มหัวฮาร์ลีย์ควินลงไป
เฮ้ย
เฮ้ยกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอเคประมาณนี้ทุกคนครับโจมตีเลยผมเชื่อว่าชนะแน่นอนไป
จือ
เอ
โอ้โหิ
อต้องอย่างนี้ส อ๋อเออมีความสุขเต้นเต้นเฮ้ยรอบนี้ทุกคนครับเจอกับพระราชาเหรอดูท่าสิทุกคนเหมือนกำลังจะฟาดเรานะฮะด้วยแล้ววะนะกีตาร์หรือเปล่า
โอ้เย่ โอ้ย <chuckles> พระราชาดีดกีตาร์งั้นเหรอเนี่ย
เอ้ยกีตาร์หรือขวานวะฉลามจะได้ lightsaber ไหม
ใช่ฉันอยากได้อะเจ้ากบ
มันดูน่าใช้มากเลยนะถ้างั้นทุกคนครับดูโฆษณาเลยดีกว่าโอ้โหจอใหญ่ด้วยโอ้โหดูสิ lightsaber คู่ฉลาม
โอ้โหอย่างเท่
แต่ดูพระราชาคนนี้สิดูโจมตีง่ายมากเลยเนาะเออ
ใช่เขาเปิดช่วงท้องมากเลยอะเจ้ากบ
ใช่ฉะนั้นเราจะเอา lightsaber ทุกคนครับเล็งท้องแบบนี้เลยแล้วก็ทำการ นี่สไลด์เลยไหมเฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
นี่สไลด์แบบนี้โอ้โหดูอย่างเท่แล้วก็ปรับตรงนี้นิดนึงให้มันลงมา โอ้โหย
โอ้โฮทิ่มไปที่จุดจุดเดียว
ใช่นี่ประมาณนี้แบบจิ้มคู่มาครับสไลด์นะฮะวิ่งไปสไลด์จิ้มท้องโอ้โหเต็มเต็มเลย
โอ้โฮ
เอ้ยอ้าวแป๊บนึงใครเลยยิงวะเฮ้ยโอ้โหไม่โดนสีเขียว
อ้าว เฮ้ย บิ
โอ
ว้
ทำลายปราสาทนะฮะเฮ้ยดูตัวนี้สิโคตรเท่ฉลามนะ
อีเวนต์พิเศษเจ้ากบบางทีถ้าเราฆ่าเขาเราอาจจะได้ตัวเขาก็ได้นะเว้ย
ลองดูซิทุกคนครับ เฮ้ย
เออ
นี่คือทหารของเขาเหรือนี่
เจ้า
<laughs> นั่นคือจะต่อสู้หรือจะนั่งพักครับนั่น
เมื่อยจังเลยโอ๊ยขอนั่งสักหน่อย
ผมจะลองใช้นี่ทุกคนครับเป็นขวานคู่แบบนี้เลยนะฉลามนะรอบนี้มี2ตัวทุกคนครับจับหัวฮาร์ลีควินตรงนี้เลยนี่ลงมานี่แล้วก็จับตัวเอลงมานี้
โอ้โฮ ท่าอะไรของนายเนี่ยเจ้ากบ
ดูจากท่าทางแล้วแบบว่าปวดหลังแทนฉลามคิดว่ารอดไหม
ฉันว่าไม่รอดเจ้ากบ
ต้องลองดูอ่ะลองเลยวิ่งไป อึ๊บ
เฮ้ยยาอือฮือ
โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองเฮ้ยครั้งนี้ได้เงิน500เลยว่ะมันล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน
โอ้โฮ 500เลยนะเจ้ากบ
จะดูโฆษณาดีไหม
กดเลย
เอาก็ได้เอาล่ะทุกคนครับไปด่านต่อไปนะฮะเอามาดูท่าทางแต่ละคน
<laughs>
<laughs> ดูคนแรกสิทุกคนมาเหมือนมันจะกระโดดนะครับรอบนี้เอาดาบไหนดีฉลามให้นายเลือก
เอาดาบแหลมๆมาเจ้ากบ
โอเคดาบนี้ใช่ไหม
โอ้โฮทิ่มแทงศัตรู
ท่าทางทุกคนครับประมาณนี้น่าจะได้นะผมว่ามันเหินใช่ไหมเราก็เหินตามได้ไหมนี่ผมจะเหินแบบนี้
เฮ้ยนายเอาขาขึ้นเหมือนซูเปอร์แมนได้ไหมอะ
ได้ นี่
โอ้โฮ
<laughs> ซูเปอร์แมน <laughs> ลองดูทุกคนครับลองเล่นดู ดูซิจะผ่านหรือเปล่ามันกระโดดใช่ไหมแล้วก็กระโดดด้วย
เฮ้ยยา
เฮ้ย โอ้เต็มหัว
โอ้โฮ เฮ้ย
เอ้ยโหนึกว่าจะโดนฝั่งนู้นจิ้มซะแล้วไปด่านต่อไปแล้วทุกคนครับรอบนี้มีรูปดาวกระจายด้วยอย่าบอกนะว่าเราจะได้อาวุธดาวกระจายอย่างนั้นนะ
โอ้โฮ ถ้านายได้จริงนะเจ้ากบอย่างเท่
ใช่เฮ้ย อ๋อฝั่งนู้นใช้ดาวกระจายนี่หว่า
เฮ้ย
ดู
โอ้โฮ
ท่าทางแต่ละคนมีมีดคู่ให้เราใช้นะฮะใช้มีดคู่ดีกว่านะผมจะทำการเอาขายืดไปทุกคนครับประมาณว่าเหมือนเอาขาสกัดอะฉลาม
ไปเตะขาเขาสินะ
ใช่แล้วก็แบบนี้นิดนึงเอื้อมโยกมาด้านหลังเพื่อความแบบว่าป้องกันการโดนโจมตี
น่าจะป้องกันไม่ได้นะเจ้ากบ
ต้องลองดูนะทุกคนกดเลยดีกว่านะเริ่ม มาดูซิว่าจะเป็นไงเฮ้ยโอ้โหไม่โดน
เฮ้ยโอ้โฮ
นี่เป็นไงเท่มาละ
เออ
อันนี้
โอ้โฮ
ยูฮู สามารถเอาดาวกระจายได้แต่ต้องดูโฆษณาไว้
นายคิดเหมือนฉันใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่าเราต้องดูเล่นแหละกดเลย
<chuckles>
และประดานต่อไปเลยทุกคนมารอบนี้เอ้ย
เออ
มีสองฝั่งมาคนที่ใช้ธนูคนที่ใช้ดาบนะฮะโอ้โหดู
<laughs> <giggles>
เขาไม่บินขึ้นบนฟ้าไปเลยวะฮะครั้งนี้มีการใช้ธนูกลับได้ทุกคนครับกับแบบว่าใช้มีดกับโล่นะฮะ
นายอาจจะต้องใช้โล่นะเจ้ากบ
เออใช่นี่เอาโล่กันเลยทุกคนกันส่วนสำคัญไว้นี่กันประมาณนี้กันเลย
กันหัว
แล้วก็ดาบนี่นะฮะพร้อมจะจ้วงแทงประมาณนี้แล้วก็ขานี่ต้องเท่ๆหน่อยกำลังแบบกระโดดเลยกระโดดทำท่ากระโดดนี่
โอ้ย เออ
กระโดดยังรอเท่ก็เอ็นลงนิดนึงโอเคเอาหัวหลบไว้
เจ้าโอ้
เอาหัวไปจุ่มโล่ไว้
ย
เอาโล่นิดนึงเออประมาณนี้ทุกคนรับรองไม่ตายแน่นอนโดนจุดอื่นได้ไม่เป็นไรแต่อย่าโดนหัวก็พอเริ่ม ไปแล้วทุกคนครับกระโดดไปแล้วก็ทำเอ๊ะ
เฮ้ยโอ้อ้าว <chuckles>
โอ้โหมันเต้นเยาะเย้ย รอบนี้เอาใหม่ทุกคนครับลองใช้ธนูไหมฉลาม
ก็ดีนะเจ้ากบ
อ่ะลองกดดูธนูประมาณนี้นี่แล้วก็ช่างกระโดดปึ๊บ
โอ้ โอ้
ต้องก้มมองนิดหนึ่งเพื่อเล็งแล้วก็ตัวแบบนี้ไอตัวต้องออกหน่อยเออ เอ้ยขาวนี้ดีกว่า
เจ้ากบ
นี่ชายิงโคตรหล่อเท่นะ
จะยิงโดนไม่โดนก็ต้องดูอีกที <chuckles>
ใช่ <laughs> ผมว่าเท่แน่นอนทุกคนเอาเลยกระโดดไปแล้วจริงต้อง
อะ เอาไม่โดนสักคน <chuckles>
อ่ะรอบนี้ให้ฉลามจัดการดีกว่าฉลามอยากได้ท่าทางแบบไหน
ฉันขอคิดภาพก่อนนะเจ้ากบโอเคฉันคิดอาวุธได้แล้ว
โอ้คิดเร็วมาก
<chuckles> เอาดาบกับโล่เจ้ากบ
โอเคดาบกับโล่แล้วไงต่อ
เอาโล่ไปกันตรงช่วงกางเกงนะ
ประมาณนี้
แล้วก็เสยโล่ขึ้นด้วยนะเว้ย
โอเคนี่ไง
ยกขาขึ้น
ยกข้างไหนข้างเนี่ย
อ่าสองข้างเลยยกขาไปไว้ข้างหลังนะเจ้ากบ
อ๋อแบบนี้เออ
เฮ้ยฉันว่าท่านี้แหละเฟี้ยวสุดแล้วเอาท่านี้แหละ
เอ้ยแล้วดาบมันจะจิ้มโดนนะ
โดนสิวะ
อ่ะลองดูกดเลยทุกคนครับวิ่งมานี่
เฮ้ย
กระโดดเฮ้ย
อือฮือ
ไอ้
เออ
เฮ้ยสุดยอดเลยฉลาม เทคนิคนายนี่สุดยอดใกล้จะถึงด่านนี้แล้วทุกคนครับดูสิถ้าเราเล่นเสร็จแล้วน่าจะได้ตัวนี้มานะแล้วรอบนี้ดูธรรมดาไหมเฮ้ยจะมีเป็นประตู
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าเราต้องสไลด์มีอาวุธสองแบบคือจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นขวานห้าแฉกใช่ไหม
น่าจะเป็นแบบคล้ายๆตะบองนะเจ้ากบ
แล้วก็มีอันนี้ฉลามคิดว่าควรเอาอันไหนดี
ฉันคิดว่าเอาขวานห้าแฉกของนายก็ได้นะ
โอเคอันนี้เลยคือมันเป็นมุมต่ำนะทุกคนนะ
เราเอานอนราบไปเลยไหมเจ้ากบ <chuckles>
เออนี่ไงที่ฉันคิดนี่ประมาณนี้
โอ้ย
นอนราบพื้นใหม่แล้วก็มือมานี่
อย่างกับรถมอไซค์ <chuckles>
เออเหมือนมอไซค์แล้วก้มหน้านิดนึงเอาหน้าถูกับหิมะ
อือ
โก่งตูดนิดนึงนะเพื่อความเซ็กซี่เอ้ยมาดูดีกว่าจะชนะหรือเปล่าทุกคนเริ่มเลย จะสไลด์พื้นหิมะแล้วสไลด์ไปเออ
เฮ้ยจ้า จืบ โอ้โห <chuckles>
<laughs> หน้านี่คือแบบว่าโดนหิมะเต็มๆและประเด็นคือเงินเนี่ยเอาไปทำอะไรวะเนี่ยทุกคนครับ
มันมีสุ่มอาวุธอยู่นะเจ้ากบ
เอ้ยจริงเหรอเอาล่ะทุกคนเราถึงด่านนี้แล้วนะฮะน่าจะเป็นบอสหรือเปล่าเนี่ยแต่ก่อนหนึ่งขอกลับไปก่อนทุกคนครับอ๋อนี่ไงครับทุกคนครับ1,000สามารถแรนดอมได้นะลองกดดูซิ
โอ้โห ใช่
เราจะได้อาวุธอะไรเฮ้ย
เออ
ได้มาเป็นธนูมานะฮะโอเคก็ไม่แย่นะมาดูด่านนี้เลยดีกว่านะครับ โอเคเฮ้ยมีหนามตรงนี้ด้วยเอาว่ะเราต้องโดดข้ามอย่างแน่นอนห้ามโดนหนาม นี่ไงบอสเหมือนบอสเลยเฮ้ยมีเป็นโล่ใหญ่ว่ะ
เออ เฮ้ย เจ้ากบนี่มันโล่ยักษ์
ใช่กดเลยโอ้โหทำไมเอามาใช้แล้วมันเล็กนิดเดียววะเนี่ย
อ้าว <chuckles> ใหญ่แต่รูป
ผมจะไว้ประมาณนี้แล้วก็นี่จ้วงไว้เราต้องโดดข้ามด้วยเพราะข้างหน้ามีหนามนะฮะ
โอ้โฮท่าโดดของนายนี่ <chuckles>
แล้วก็ต้องเสยหัวด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยแบบนี้ได้ไหมดูดิป้องกันเต็มที่
โอ้โฮป้องกันสมบูรณ์แบบ
<laughs> มาหุบหน่อยหุบให้สุดๆเลย
โอ้โฮ <chuckles>
นี่ใช่มนุษย์หรือเปล่าวะเนี่ย
ตัวมันอ่อนเสียเหลือเกิน
โอเคทุกคนครับแล้วก็จิ้มด้านล่างนะเริ่ม
เฮ้ย
กระโดด ไปเฮ้ยไม่พ้นนะ
อย่าเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้พ้นอยู่ เอ
โอ้โฮ
้ยชาโคเท เอ้ย
อ้าว
ดูโฆษณาเพื่อรับตัวนี้ทุกคนครับโอเคดูเลยและนี่ก็คือ skin ที่เราได้มาทุกคนครับโอ้โหโคตรเท่
โอ้โฮ
เฮ้ย และดาบมันนี้ทุกคนก็น่าเอาเหมือนกันนะครับผมน่าเท่มากเลยนะ
ใช่เป็นดาบที่แบบเฮ้ยมันช่างเท่เสียเหลือเกิน
เหลืออีกประมาณ4ด่านทุกคนครับโอเคเริ่มเล่นเลยดีกว่านะไปอย่างรวดเร็ว นะนี่คือศัตรู
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนรวมร่างกันเลยเจ้ากบ
มีการต่อตัวมาเราเอาเลยดีเอาแบบมีโล่ไหมหรือแบบไม่มี
เอาดาบคู่ไปเลย
ดาบคู่เลยสู้เลยนะเอ้ยจะเป็นไงวะถ้าเราขึ้นสูงทุกคน แบบนี้เคผมจะทำแบบนี้ทุกคนครับแบบโดดข้ามหัวไปเลย
<chuckles> นายอาจจะไม่ผ่านกำแพงก็ได้นะฉันว่า <chuckles>
ว่ามีกำแพงนี่ว่าฉะนั้นก็ไม่ได้นะต้องแบบนี้ทุกคนนะลองดูครับ ไปแล้ว
อะจือ
โดด เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยอ้าวโอ้เย่โอ้เย่ชนะแล้วโอ้เย่
ลองดูนี่สิโอ้โหดูดิโล่โคตรเล็กอะ
โอ้โฮ โอ๊ยนี่โล่หรือจานเนี่ยเจ้ากบ
นั่นสิรอบนี้ทุกคนครับลองสไลด์ดีกว่านะขึ้นสูงผมว่าไม่ค่อย work มาตัวอย่างนี้
<chuckles>
ยื่นมือไปไกลๆหน่อยเริ่ม ดูสิ
เฮ้ยอย่า
โอ้โหไม่โดนตัวบนรอบนี้มันเหลือตัวเดียวนะทุกคนครับโอเคเอาเหมือนเดิมแต่เราจะแบบมีดสูงขึ้นมาหน่อยและโล่ก็กันเรานะครับ
อ้าว
โล่
โอ้โฮ
เฮ้ย
ท่าทางนายนี่อย่างกับสัตว์ประหลาดเลยเจ้ากบ <laughs>
<laughs> ประมาณนี้น่าจะได้นะนี่เริ่ม ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงเปล่าเนี่ยโอ้โฮถึงอยู่
เฮ้ย ถึง และด่านต่อไปนะฮะมี3ตัวเลยอ่ะเอ้ย ดูโอ้โห
โอ้โฮ
ดูท่าทุกคนครับโอ้โห ดูแปลกประหลาดมาก
ฉันอยากรู้ว่าเจ้ากบนายเตะมันได้ไหมเนี่ย <chuckles>
ไม่น่าจะได้นะคือแค่ต้องเอาดาบชนอย่างเดียวฉันว่าประมาณนี้ครับทุกคนผมว่าได้ ลองดู ไป
เฮ้ยอย่าโอ้โฮโอ้โฮ เออ
จีเนี่ยสุดๆเลยด่านรองสุดท้ายแล้วทุกคนครับใกล้จะได้ดาบนี้แล้วไปเลยเอาล่ะมี3ตัวเหมือนเดิมฝั่งนู้นมีคนใช้ธนู1คนเฮ้ยมีปืนคู่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วก็มีเป็นไอ้แหลมๆยาวๆเฮ้ยเราลองสไลด์พื้นไหมฉันว่าได้ว่ะ
เป็นความคิดที่ดีมาก
ใช่เพราะว่าแบบว่ามุมมันสูงไงเราลองแบบว่าเอามุมต่ำสุดของเราเลยสไลด์พื้นไปเลยเอาตัวลงก้มหน้า
โอ้โฮ
แบบนี้แหลมๆจิ้มไปด้านหน้า ลองดู ไป
ยา
โอ้ไม่โดนตัวบนว่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวค่อยสู้ตัวบนใหม่เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะดูท่าทางมันสิเราแค่ฟันขามันก็น่าจะได้นะนี่ปรับตัวเลยประมาณนี้
เฮ้ย เจ้ากบท่าทางนี่มันอาจจะลอยอยู่ก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยเออว่ะมันลอยอยู่นิดนึงโอเคลองดูประมาณนี้จิ้มดาบขึ้น เฮ้ยนี่ไงตรงเป๊ะเลย
เปียงเออ
<laughs> และนี่คือด่านสุดท้ายแล้วทุกคนครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเราจะได้ดาบคู่แล้วทุกคนเฮ้ย
เออ
ตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย
เออไททันอัศวินเจ้ากบ
เอ้ยโอ้โหดูดิมันดูมันทำดาบสิทุกคนครับโอ้โหแต่เรามีปืนนะลองดูปืนไหม
ยิงนัดเดียวจอดเลยเจ้ากบเอาเลย
นี่ลองดูปืนลองดูปืนผมจะย่อตัวหน่อยนะครับนี่ยิงมาทางนี้สองด้านเลยด้านบนด้านล่างเงยหน้าขึ้นเพื่อมองเป้าโอเคลองดูซิได้ไหม จะเอาดาบเว้ยโอ้โหไปแล้วหนึ่งตัวสองตัว
เออ อ้าว
เอาใหม่ทุกคนเหลือสองตัวลองเอาดาบนี้แล้วกันนะไปมานั่งย่อแล้วก็ย่อคืน
เจ้ากบนายดูข้างหลังสิหิวไหมสั่ง GrabFood เลย
เอ้ย <laughs> โฆษณาแบบนี้เลยเหรอเอาล่ะทุกคนครับลองแบบนี้ดูไปนะฮะ โดนไหมเนี่ยเอ้ยโดนโล่เหรอ
เฮ้ย
เอ้ยได้อยู่
ปังโอ้โฮโล่พังเอ
เอ้ยได้อยู่ โอ้โหเรียบร้อยทุกคนได้ดาบมาแล้วแต่การจะได้ดาบต้องดูโฆษณาก่อนนะครับกดเลย
อ
อ้าวเขาบอกว่าไม่มีโฆษณาที่จะโชว์นี่ต้มกันหรือเปล่า
เต็ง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 โอ้
นี่คุณหลอกผมหรือเปล่าผมอุตส่าห์เล่นมาถึงด่านนี้ไม่มีโฆษณาให้ผมดูแล้วผมจะได้ดาบนี้ไหม
ไม่ได้เจ้ากบ <chuckles>
เอาเนี่ยผมกดเลยนะทุกคนครับไม่มีโฆษณาที่จะโชว์
บางทีนายอาจจะดูโฆษณาเยอะเกินไปก็ได้นะเว้ยเจ้ากบ
เออจริงเอ้ยนี่ไงมีแล้วโอเค
เออ
เราจะลองใช้อาวุธนี้กับตัวนี้นะฮะโคตรหล่อเท่บอกเลยลองใช้ดาบนี้ดูโอ้โหดูดิ
โอ้โฮ
เราลองใช้เทคนิคแบบนั้นไหมคือแบบเทคนิคแบบเนี้ยแบบที่มันแบบว่าทำดาบคู่แบบนี้
โอ้โฮดาบปลาฉลามเจ้ากบ
ใช่แล้วลองฝั่งนู้นสู้ไม่ได้แน่นอนมา
เฮ้ยยา
นี่ไง
โอ้โฮ
สุดเก่งทุกคนบอกเลยนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย